รู้ไหมว่าทำไมคุณผู้ชายถึงเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ สวัสดีค่ะ หมอดาวแพทย์หญิงฉัตรดาวจางวังกรค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ใน channel ของ EEU ค่ะ หรือว่า Excellent Equilibrium United Clinic นั่นเอง แล้ววันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องว่าทำไมคุณผู้ชายถึงเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ เรื่องของการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศค่ะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า impotent หรือ erectile dysfunction ค่ะ ก็คือ dysfunction ใช่ไหมคะ dis คือผิด function คือฟังก์ชันการทำงานมันผิด มันผิดเพี้ยนไปนั่นเอง ฟังก์ชันในการ erection หรือก็คือการที่แข็งตัว แต่เอาเข้าจริงนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องแค่แข็งตัวเท่านั้นค่ะ เพราะว่าถ้าแยกย่อยนะคะ มันจะเป็นเรื่องราวตั้งแต่ว่ามันไม่มีอารมณ์ทางเพศ หรือว่ามีอารมณ์ทางเพศน้อยนะคะ แข็งตัวได้แต่เล็กๆน้อยๆก็ปกเปียกอ่อนแอซะแล้ว นอกจากนี้นะคะก็ยังมีข่าวว่าแข็งตัวแต่ยังไม่สามารถสอดใส่ได้ หรือสอดใส่ได้แต่ไม่สามารถที่จะเสร็จสมอารมณ์ใหม่หรือว่าออร์แกซัมได้ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับคุณ ไม่ว่าคุณผู้ชายทั้งหลายที่ฟังอยู่นะคะ หรือว่าคุณผู้หญิงข้างกายนี่แหละค่ะ คือภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ คราวนี้มาถึงสาเหตุก่อน เพราะวันนี้หมอดาวอยากเน้นย้ำที่สาเหตุว่ามันมาจากอะไรได้บ้าง เราแบ่งสาเหตุเป็นทางร่างกายก่อน อวัยวะต่างๆมีความเสื่อมไหม แบ่งอีกค่ะเป็นเรื่องของจิตใจ emotion อารมณ์ต่างๆ มันสามารถที่จะมาทับซ้อนร่วมกันได้โดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ ร่างกายค่ะคืออะไรบ้าง เมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ เส้นเลือดที่มีปัญหาค่ะ คุณผู้ชายทั้งหลายค่ะ ถ้าคุณเริ่มอ้วนค่ะ คุณเข้าข่ายที่จะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้ง่าย เพราะความอ้วนนั้นมันไม่ใช่แค่มีเซลล์เนื้อเยื่อไขมันน่ารักน่ารักนะคะ แต่เนื้อเยื่อไขมันที่อยู่ในร่างกายนั้น มันจะไปทำให้เกิดการอักเสบของร่างกายค่ะ การอักเสบที่ว่าอาจจะเกิดที่เส้นเลือดของคุณ รวมไปถึงอวัยวะอื่นๆของร่างกาย พอการอักเสบเกิดขึ้นก็มีผลทำให้คุณเสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้ นอกจากนี้แล้วนะคะ ภาวะอื่นๆที่ทำให้เส้นเลือดมีปัญหาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความดันโลหิตสูง ก็คือการที่คุณเนี่ยปล่อยเนื้อปล่อยตัวทำให้เส้นเลือดมันขาดความยืดหยุ่น ไขมันในเลือดที่สูงนะคะ ก็มีผลเช่นเดียวกัน ซึ่งบางคนก็มีความอ้วนร่วมด้วย หรือแม้กระทั่งน้ำตาลในเลือดที่สูง เบาหวานเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เส้นเลือดมีปัญหาแล้ว เส้นประสาทก็มีปัญหาด้วย ดังนั้นค่ะ ในอวัยวะเพศของคุณเนี่ย เส้นเลือดมีปัญหา เส้นประสาทมีปัญหา โอ้โห แค่นี้ก็เพียงพอที่จะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ไม่เพียงแค่นั้นค่ะ ยังไม่จบนะคะ ถ้าคุณมีระบบของฮอร์โมนเพศที่บกพร่องค่ะ เช่นฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนมีปัญหา ฮอร์โมนเพศที่บกพร่องจากการใช้ชีวิตไม่เหมาะสมค่ะ รวมไปถึงภาวะโรคดังที่หมอดาวกล่าวมาเบาหวานไขมันความดันในเลือดอะไรเหล่านี้เป็นต้นก็ทำให้ระบบการสร้างฮอร์โมนเพี้ยนค่ะเรื่องของความเครียดต่างๆค่ะถึงแม้ว่ายังไม่ทันทำให้ร่างกายผิดปกติค่ะมันก็ทำให้คุณเนี่ยเสื่อมสมรรถภาพหรือว่าลดสมรรถภาพทางเพศลงการแก้ไขแน่นอนหลายๆคนค่ะหาทางเลือกที่ง่ายค่ะคือแอบไปซื้อยากลุ่มที่ทำให้ขยายหลอดเลือดนะคะยกตัวอย่างค่ะเช่นยาที่ชื่อทางการค้าว่าไวอากราแต่ต้องบอกนะคะว่ายาจริงๆตรงนี้ค่ะเขาสนับสนุนให้คุณใช้อย่างถูกต้องก็คือต้องพบแพทย์ประเมินก่อนว่าคุณเนี่ยมีภาวะร่างกายที่เหมาะสมที่จะรับประทานยาตัวนี้หรือไม่กลับมาที่ว่าการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดคือคุณต้องกลับไปแก้ที่ต้นเหตุยกตัวอย่างเช่นที่นี่ก็คือ EEU นะคะ Excellent Equilibrium United Clinic นะคะเราก็จะเป็นการแพทย์ที่มีทั้งแพทย์แผนปัจจุบันมีคุณหมอที่เป็นผู้ชายนะคะดูแลไม่ต้องตกใจนะคะหมอดาวก็จะช่วยดูแลคุณผู้หญิงด้วยแล้วก็ถ้าเป็นคุณผู้ชายในโรคอื่นๆเนี่ยหมอดาวก็ช่วยดูแลเนาะแต่ถ้าคุณผู้ชายอุ้ยเขินอายค่ะเป็นโรคของคุณผู้ชายเรามีอาจารย์หมอผู้ชายอยู่ด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะเรายังมีเรื่องของการดูแลด้วยแพทย์ทางเลือกอย่างเช่นแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะทำให้เกิดการสร้างสมดุลทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงเพราะว่าสมรรถภาพทางเพศชายมันไม่ใช่แค่เรื่องเซ็กหรือเรื่องเพศแต่มันมีผลต่อการใช้ชีวิตของคุณผู้ชายความมั่นใจความเครียดรวมไปถึงชีวิตคู่ของคุณหมอดาวอยากให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพแจ่มใสแข็งแรงสมบูรณ์มีความรักมีครอบครัวที่อบอุ่นเนาะเอาละค่ะวันนี้หมอดาวต้องไปก่อนอย่าลืมติดตามหมอดาวในช่องของ EEU Channel นะคะสวัสดีค่ะ
Excellent Equilibrium United Wellness รักษาสมดุลด้วยวิธีธรรมชาติ เน้นสมดุลชายและหญิง